คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าสภาวะเศรษฐกิจจะมีความผันผวนทั้งจากราคาน้ำมันรวมไปถึงเศรษฐกิจในต่างประเทศนะคะบริษัทต่างๆก็มีการปรับตัวค่ะอย่างบริษัทปิโตรเคมีและโรงกลั่นขนาดใหญ่ของไทยอย่างเช่น PTTGC เขาพร้อมรับมืออย่างไรติดตามได้จากรายงานเลยค่ะ
แม้ไตรมาสที่ 1 ปีนี้ราคาน้ำมันดิบดิ่งลงต่ำสุดในรอบ 12 ปี กระทบต่อธุรกิจปิโตรเลียมทั่วโลก แต่บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ PTTGC ซึ่งมีการชัตดาวน์ปิดซ่อมบำรุงใหญ่โรงโอเลฟิน 1 ล้านตันเป็นเวลา 30 วัน ยังมีผลประกอบการที่ดี มีกำไรสุทธิกว่า 4,707 ล้านบาท เหตุทั้งจากรายได้ธุรกิจปิโตรเลียมและอะโรเมติกปรับตัวดีขึ้น บริษัทยังเดินหน้าศึกษาแผนปรับประสิทธิภาพองค์กรไม่หยุดนิ่ง เพิ่มรายได้ลดรายจ่าย ปีที่แล้วลดกว่า 600 ล้าน ปีนี้ตั้งเป้าลดอีกไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านบาท ส่วนโครงการขยายกำลังผลิตใหม่จะเริ่มทยอยแล้วเสร็จกลางปีนี้ถึงปีหน้า ตอบสนองต่อการผลิตสินค้าของไทย ประเมินว่าจะทำให้บริษัทมีรายได้ปีหน้าเพิ่มขึ้น17%อย่างไรก็ตามมีปัจจัยเสี่ยงด้านตลาด เพราะกำลังผลิตเม็ดพลาสติกเกิดใหม่ของสหรัฐ ซึ่งมีต้นทุนต่ำจากแหล่งวัตถุดิบราคาเชลแก๊ส จะเข้ามาตีตลาดโลกในปี 2561 ดังนั้น PTTGC จึงร่วมกับผู้ผลิตพลาสติกสำเร็จรูปของไทย ขยายฐานตลาดเข้าสู่อาเซียนมากยิ่งขึ้น
ปรับพอร์ตนะครับปรับการ ส่วนแบ่งการขายนะครับที่เดิมขายในประเทศจีนหรือในบางประเทศที่ค่อนข้างจะไปใกล้ๆอเมริกาเนี่ยนะครับก็มาขายในภูมิภาคอาเซียนเรามากขึ้นซึ่งก็ค่อนข้างจะมั่นใจอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นนะครับว่าอัตราการเจริญเติบโตนะครับสูงถึง10กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ6ล้านตันก็ประมาณปีนึงก็ขึ้นมาประมาณเกือบ 7-8 แสนตันแต่ 7-8 แสนตันต่อปีก็ถือว่า2ปีก็น่าจะมีอะไรที่จะมาลดแรงกดดัน ที่จะเกิดขึ้นจากกำลังการผลิตใหม่ๆที่จะมาจากสหรัฐอเมริกาครับ
สำหรับโครงการลงทุนใหม่เพื่อสร้างการเติบโตของบริษัททั้งในและต่างประเทศยังเดินหน้าต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเคมีภัณฑ์ชนิดพิเศษมูลค่าสูง โพลียูริเทนครบวงจร ป้อนหลากหลายอุตสาหกรรมที่โลกกำลังมีความต้องการเพิ่มขึ้น โครงการปิโตรเคมีคอมเพล็กซ์ในสหรัฐก็ได้รับการตอบรับ มีข้อตกลงแล้วเรื่องแรงงานกับทางรัฐโอไฮโอรวมไปถึงมาบตาพุดเรโทรฟิตลงทุนในระยองใช้แนฟทาจากโรงกลั่นของตนเองมาขยายกำลังเอทิลีนได้อีกไม่ต่ำกว่า 500,000 ตัน
ซึ่งก็มั่นใจนะครับว่าถ้าเกิดช่วงนี้เราอยู่ในระหว่าง บรรยากาศของการแข่งขันนะครับเป็นการสร้าง สภาวะการว่าจ้างงานการทำงานในประเทศด้วยสร้างเศรษฐกิจไทยด้วยนะครับก็จะเริ่มการ นะฮะแสวงหาผู้รับเหมาในสิ้นปีนี้ก็น่าจะทราบราคา นะครับถ้าราคาออกมาเป็นอยู่ในตามเป้าหมายที่คาดไว้ก็น่าจะดำเนินการได้เริ่มก่อสร้างได้ในต้นปีหน้าครับผม
ด้านราคาน้ำมันโลกแม้ว่าขณะนี้เป็นช่วงขาขึ้น แต่ PTTGC ก็ประเมินว่า ปีนี้ราคาน้ำมันดิบดูไบจะเฉลี่ย 40 ดอลลาร์ และ 3-5 ปีคงไม่มีโอกาสเห็นราคาน้ำมัน 100 ดอลลาร์ แต่คงป้วนเปี้ยนที่ระดับ 60-70 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ทีมข่าวเศรษฐกิจสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน
และปิดท้าย